วันนี้เรามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้ว
ฮะ
ดู
เนี่ย ตัวอะไรอ่ะ
กลัว กลัว
กลัวอะไรหนูไปเดินไปกับพ่อเร็ว
กลัวโดนนั้นไง
ไม่กลัวหรอกรูปปั้นเฉยๆเฮ้ย แม่แม่ถ่ายรูปให้แป๊บนึง ไป
โอ๊ย
ไอ้คนเผา
ไม่กลัวเลย
ไอ้ตัวอะไร
<laughs> เรากำลังจะไปที่เอ่อที่ไหนเนี่ย
พ่อในนี้มีอะไรไหม
ออสเตรเลีย
ตัวนี้ไม่มีนะพ่อ
ทำไม
มัน
อ๋อมันหายมันไม่มี
โอ้ยนี่ไงตัวอะไรเนี่ย
วอมแบทคืออะไร
อยู่ไหนไอ้สัตว์อ่ะ
แม่คนรู้ไหนในนี้ อุ้ยอุ้ยในนี้มีด้วย
ฮะ
ด้วยจริง
ไม่ ผักอีเลิศ นาที
ในนี้มีไหม
นี่นาวานกนกอะไรอ่ะเนี่ย
เนาะ
เห็นนกเลย
นี่
นี่
เห็นเปล่า
เห็น โอ้มันออกมาจากกรงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ นกอะไรนกอะไรเนี่ย
นี่แหละ
นกอะไรอ่ะ
นกพิราบ
ก็ตัวนั้นแหละ
ไม่ทราบ
วิกตอเรีย
ไม่ทราบเลย
วิกตอเรีย เต่าเต่าเต่าภาพมันไปไหน
นู่นนู่นอยู่นู่นลูก
เฮ้ยเต่า
ไง
เต่าเต่าเต่า
เต่าจมูกหมู
เต่า เต่า เต่ามา
ไอ้ตัวไดโน่นนู่นนู่นตัวมันอยู่นั่น เห็นไหม
หืม
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรน่ะไอ้
หนูยังไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
เอา โคล่า
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงจระเข้น้ำจืด นู่นนู่นนู่นเห็นไหมน่ะ
พ่อ
นู่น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 ตัวนั้น
พ่อ
นู่นนู่นมันเกาแหนั่นน่ะ
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจระเข้
ใช่
อืม
จระเข้น้ำเค็ม
ที่หาชื่อ
มาดูตัวนี้
คอกโคได
ก็คืออะไร อุ้ย
พี่อีกไปเลยพี่นู่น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 
อุ้ย
นู่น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 
วอลลาบี้
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ฮัลโหล
ไหนเฮโลไหนอ่ะ
ดูมัน
โอ้ยมันได้ยินนาวาด้วยพูดพูดใหม่ดิ
จิงโจ้แดง
ฮัลโหล
เฮโล
จิงโจ้แดงนะไปดูดิฮัลโหล
หัน
จิงโจ้แดงอ่ะ
โจ
อะไรเนี่ยได้อยู่ ไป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 
อันนี้จิงโจ้แดง
ฮัลโหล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 
ไปแล้ว
ไปเฉย
เหมือนกันไหมตัวเนี้ย
มือเลยอย่างนี้
มันมีกระเป๋าหน้าท้องด้วยลูก
นี่ไงดูตัวนี้ตัวนี้
แต่มันมีกระเป๋า
มีลูกด้วย
เสียงดังนะเดี๋ยวมันมา
ที่มันนอนอยู่
เอ้ยอุ้ย
ดูดูดู
ลูก
มันก็ดึงไปเลย
ก็โดดก็โดด
ดึงดึงไปเลย
แต่มันมีหมาด้วย
ดึงดึงดึง เฮ้ยนี่ตัวอะไร
ไปต่อแล้ว
ไปไปดูมันใหม่ ไปดูตัวใหม่
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อะไรอ่ะ มันไปดูมันไปดูภาพมันก่อน
นกอะไรเนี่ยคาโซวารีอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นกอะไรอ่ะ พ่อ
นะเรียกมาเนี่ย
คาโซวารี อย่าเสียงดังเดี๋ยวมันหนีไป
นี่ลุงไปดู มีนะมันไม่มีนะ
มัน
อืม
เต่าดูแล้วมันเต่า
ต่อ
เต่าไหมอ่ะ
มีไหม เฮ้ยที่ตัวอะไร
อย่าไปใกล้
ที
ใช่เหรอ ใช่จริงวะเนี่ย ใช่จริงวะเนี่ย
ใช่จริง ไหว อยู่ไหน อะไร
นาวาอย่าเสียงดังลูก อย่าไปใกล้ อย่าเสียงดังนะ นาวาอย่าเสียงดังนะลูก
ใช่ เออ
เห็นไหมล่ะ
ละ
จับ
นาหน้าที่อย่า
ไม่ตก
ไม่ได้เลย
ไปแล้วเบียร์ ไปแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะลูกกรงอะไรอ่ะ
ไป ดูต่อไปดูในต่อมาไหม
อะไรอ่ะ
ไหนไปดูสิ
แป๊บ
เฮ้ยไปดูใต้ด้วยเนี่ย
กระโดดโอ๊ยตก
ไม่รู้
ๆอืด
ดูใต้กระโดด
นี่ดูก็ไปด้วย
โอ้ไหนตัวมันน่ะ
ชูการ์ไกลเดอร์
เดี๋ยวติดตามตัว
มีไหมอ่ะ
โอ้โหไปด้วย
หาไม่เจอ
มันเป็นสุก้า อะไรเนี่ย
อะไร
ทำไมมันหน้าตาไม่สวยเลยอ่ะ
ได้ภาษาอังกฤษเยอะเลย
อืมเรียกเห็นช้าง
อ่า
ไม่ได้เป็นช้าง
พ่อ พ่ออันนี้กับช้างเลยไหม
ได้ได้
รถรถรถ ถ่ายรูปกับช้างไหม
ตาแดงมาก
ถ่ายรูปกับช้างไหมลูก
ตาแดง
ตาแดงจริง
ไปถ่ายรูปกับช้างไหมแม่ถ่ายรูปให้ไป
ไป
ตัวตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิมาเลยเนี่ย
ลองดู
ตัวกินมด
ตัวกินมดจ้ะ
มาแล้วไม่มีไม่มีมาดิ
มีไหม
หอย
มันไม่มีลูก
เมื่อกี้เห็นหอยไหมน่ะ
<laughs> จะมาดูหอยอะไรตรงนี้ไป ไปหาพ่อเลยเร็ว
หอย หอยน้อย
มีไหมมีมีไปดูก่อนนี่มีมาดินู่นนู่นนู่น
พ่อลูกไหม
นี่ไปนี่
มาทางนี้
ไหน มีนะ
นู่นนู่นนู่น
คืออะไรอ่ะ
มีคนดูไม่ได้กลัว เชื่อได้ลูก
ไปเดินไปตามพ่อ มันมีต้นไผ่ มันคือหมีเหรอ
เป็นหน้าแดงเนี่ย
ฮะ
เออมีขั้วโลกไง
มีทั่วโลก
แพนแพนด้าแดงลูก
ไม่ใช่หมีทั่วโลกนู่นนู่นไปนู่นนู่น
อ้าวเข้ามาไหนเข้าไหน
มาหาดาวาแล้วเดินหาดาวาแล้วแล้ว
หมีแพนด้า
ชอบกินไม่ไผ่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้ากินไม่ไผ่
กินใบลูกไม่ได้กินไม้ไผ่
ไม่ได้ทำไมตัวอย่างเงี้ย หน้าเหมือนหน้าเหมือนนาวาเลยใช่ไหม
มันชื่อลิงอะไรอ่ะ
ชื่อลิงอะไรอ่ะ
ต้นป้ายมัน อ๋อคมป่ะเนี่ย ฝนตกครับเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวเที่ยวเลยครับ ตาเลยจะได้ไปเที่ยวเลย แล้วมาหานาวา
ไม่ลิงโมจิ
ลิงอะไรนะ
ลิงโมจิ
ลิงคาบูชิ
ลิงคาปูชิน กระหม่อมดำ
นู่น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 ข้างบนนู่นนู่นนู่นมาใกล้หน่อย นี่นี่ ไหนเห็นหางมันไหมเนี่ย
ลีเมอร์หางแหวน
หลายตัวเลย
หางมันลายลายเหมือนอะไรอะ
เออ
ได้เหมือนแมลง
นั่นไง กี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสาม
นู่นตัวหนึ่งอยู่นี่
ไม่สามหนึ่งสองสาม สี่
ใช่เยอะไหม
มีสี่
ใช่
มีสี่ตัว
น่ะนี่ไงอาหารมัน
ใช่
หนึ่งอาหาร
ครับไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ หางมันเหมือนหนอนเลยนะ
อืม
ค่ะ
มันจะนอนนะ
<laughs>
มันจะง่วงนอนใช่ไหมลูก
โอ้ยนั่นไงน้ำ
เหรอ
น้ำของมัน
มันมันเหรอ พอยัง
ไปต่อเลย
มาดู
มีสะพานด้วย
ข้ามสะพานโอเคโอ้ตัวที่ห้าอยู่นู่นดู
อืม
ต้นสี่ห้าโอเค
โอ้นู่นอยู่สูงสูง
โอเค
แต่ในข้าว
ใช่ไหม
แต่
ครับ
ชื่อก่อน ไอชื่อมันก่อนนะ
หืม
ไอชื่อมันก่อน
ฮิปโปกี่ตัวลูก
ตัวเดียวถ้าตัวใหญ่อยู่ฝั่งโน้น
อ๋อมีปลาด้วย
ปลา
ปลาปลาไปเลย
ปลา ปลาอยู่ด้านล่างไฮโปตัวใหญ่อยู่ด้าน
ได้ชื่อเหมือนกัน
ไปแล้วก่อน
ไหนจระเข้
น่ะนู่นแอบอยู่นู่น
อ๋อตัวลายๆเหรอลูก
ถือถือกันตัวเทศอ่ะ
มันจระเข้เล็ก
ใช่ กลัวไม่ได้ว่าจับว่าโยนได้ไหมได้ไหม
ใช่
ฮะ จับโยนได้ไหม
นี่มาดูทางนี้มาดูทางนี้
ด้วย
มาทางนี้ทางนี้ ถ้าจับโยนลงไปเออตัวที่ขยับแล้วนะ
เออ จระเข้ว่ายน้ำ
อันนี้ให้แมวน้ำการแสดงไง
ครับ
ใช่แม่น้ำการแสดงแต่ว่าเขางดลูกวันนี้น่ะ
ทำไม
เขาไม่ได้แสดง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมเขาไม่ได้แสดง
เดี๋ยวเราไปดูนกเพนกวินก็ได้
แต่ทำไมมันไม่ลงน้ำ
นอนไง
ไปไปดู
นี่ภูเขา
นั่นไง
อืมเขาต้องแสดงแต่ว่าวันนี้เขาไม่แสดง นาทีดูลูกด้วยค่ะ <laughs> โหลดโหลดโหลด เดี๋ยวจะโดนหญ้าถอยออกมา
ไปแล้วก็
ไปตามพ่อไป
พ่อนอนให้มันเองนะ
ครับ
พ่อ
ครับ
นอนให้มันเองนะ
ครับจะมาให้เอง
ว่าข้าวมัน
อ่าจับตัวนี้เดี๋ยวว่ายืนให้อ่ะ ไป เออเดี๋ยวนั่น มาเราเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ ไม่มีเกียร์แล้วครับปล่อยเลยนะ วิ่งไป
ช้างร้อง พี่ช้างกินแล้วใครอ่ะ
มาเลย
ตามโลก
อีก อีก
เลย
อีก อีกมา อีก
ย่าเข้าตาเลย
อีก
เอาไปใกล้ๆเดี๋ยวลูก
เอาบอกเอา เอาเอา
เอาอันยาวๆให้ลูกหน่อย
มาแบบนี้ลูกไปนี่อีกอีกอีก อ่ะอันนี้ จับไหมจับไหมมาจับไหม รู้ไม่จับ มาแม่อ่ะ
จับดีกว่า
ไม่จับดีกว่า
มันกินมือเอา
กินเงา อ่ะอ่ะ เดี๋ยวมาว่า
แม่มาสิ
บ๊ายบาย ไป เกือบเลิกแล้วนะ
นะวะ
ไปไหนคุณแม่ ขับรถไปไหนอ่ะ ไปถ่ายรูปแม่ถ่าย จัดการเลย
จับตูดมันดิ
มันดีดนะ ไปไปจับ
จับหัวมันไปไปหามันอะ ลองจับหัวดิ
ล็อกคอเลยนะมา จับหัวมาดิ
มองเฉย
จับหัวมาเลย
มองเฉย
หัวมาเลย อ่า
<laughs>
เออ
โอ้ย
หันหน้ามาหน้ามา
พอแล้วพอแล้ว
จับไปดูเอาดูดูดูนี่มันเดินนี่นี่
เดี๋ยวไงายหลัง
มามา พี่เขาดู
อ่ะให้เข้าไป ไปไหนแล้วล่ะ
ไปจะไปตรงนี้มาแต่ว่า
นาวามาทางนี้
ไปไหนเดินมาเลย มา มามา มายัง มา
อ้าว <laughs> ทำไมลงเบาจัง
ไม่สูงอ่ะเห็นไหม
เนี่ย รองเท้าก็ไม่ใส่มา เอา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 
เดอร์นะ
อย่าชนกันนะลูก
มายัง มาแล้ว
สนุกเหรอ เอ้า <laughs> ปีนดิลูก ระวังนะ ระวังนะ เดี๋ยวรอเพื่อนขึ้นก่อน <laughs> ระวังหัว <laughs>
เอาหัวหันมาได้
ขึ้นไม่ได้ดิไม่ใส่รองเท้ามานะ ไป โอเค พอยัง ยัง
กันได้ไหม ใช่ พ่อ พ่อ
ครับ
ดู
เลย
ดูก่อน
มา
ดู
ดูอยู่นี่ไง
ดู ดู
ไหน
ก็ดูหน้าสิ
ก็ดูอยู่นี่ไง ลิงใช่ไหมเนี่ย
จะยืนดูในนั้น
ครับลิงนั่นแหละ
ลงมา ลงยัง
ลิงออกมาเลย โน่นอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อยู่ข้างบนหลังคา
นี่ชื่อมันไม่ใช่ชื่อมันใช่ไหม
ที่มันอยู่นี่โน่นอยู่บนหลังคานั่นน่ะ
ใช่
ก่อนนะ
อันนี้โซนแอฟริกา
อ้าวทำไมมันไปก่อนแล้วอ่ะมันเดินไปนู่นแล้วอ่ะ นี่มันอะไร ยีราฟไปฟังไหนเนี่ย
นี่ต้องเดินอ้อมไปตรงเนี้ย
บันไดโน่นนะ
เออ แล้วก็ไปขึ้นข้างบนถนนนะ ถึงจะให้อาหารได้
เนาะ แล้วมาลายเหรอลูก เห็นมาลายดู
เดี๋ยวนาวาจะไปดูม้าลายก่อนนะครับ
อะไรก็
ร้อนไหมลูก
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปก่อนลูกอย่าเพิ่งไป
ตัวอะไร
อูเหม็นน่ะ ม้าลายนะว่า นาวาม้าลายอยู่ทางนี้ลูก นู่นเห็นไหม
รู้มัน ตัวเล็กมันก็ไม่ไปใช่ไหม ไป ตัวเล็กจะไม่ไป
อย่าอมอย่าอมสกปรก
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ เหมือนชะมดเลย
ตัวอะไรเนี่ย
มีจิงโจ้ด้วย
ไหนโจ้ โอ้อันนั้นไม่ใช่โจ้
อะไร
กวางเหรอ
นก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 ตัวนั้นตัวนั้นน่ะ
กวาง
แต่นกอันนี้โอ้ยสิงโต นี่ไง
นาทีอุ้มลูกอ่ะ
อะไร โอ้สวยสวย อะไรแบบนี้สิงโตเลย ขับรถด้วยยืนตรง ยืนด้วย
ไปแล้วลูกนะว่ามันไปแล้วครับ
สิงโตนู่น
โอ้ยอดถ่ายเลย
ไปสิงโตไปแล้ว อร่อยด้วยแต่มันเปรี้ยว
น่าเอาเปรี้ยวมัน
อืมชอบเปรี้ยว
แล้ว
เหรอ เหนื่อยไหม
หนุกไหมครับ หนุกไหม
ยีราฟคอยาวไหมนั่น โอ้ย กินหมดหรือยังนี่
เดี๋ยว
ยังไม่หมดเหรอ
ฮะมาพ่อพาไปดูนกกันไหม
นกหวีด
ไม่ไหว ไม่ใช่นกหวีด
นกอะไร
นกแก้ว นกหวีดจะมาดูไกลยัง
มันคือนกหวีดไม่ใช่นกแก้ว
นกแก้วไม่ใช่นกหวีด
นก นกหวีด
นกแก้ว
นกหวีดนกหวีดนกหวีด
นกแก้ว
นกมันร้องเสียงหวีดหวีดไง
ใช่นกหวีดเป่าต้น แก้ว
นกหวี
เฮ้ยมันสกปรก
ด
กินได้หมดแล้วเหรอ
ดูสีสายหู ระหว่างนั่งพักก่อน
มานั่งพักก่อนเหนื่อยแล้วเหรอ โอ้นั่งพักกิริ มาเร็วมาดูนก อ้าวอันนี้ไม่มีนก
พ่อ
ครับ
ดูตรงนี้
นกกระตั้วดำ
ดูดิ ดูดำ
ไหน
นั่นแหละอยู่นั่นตัวหนึ่ง
ดูตรงนี้ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหนนกกระตั้วดำ
น่ะมันก็ตัวดำ
อ๋อจริงด้วยนะดำดำ
ช้าง อ๋อแต่เราก็แค่ถ้ารถเราก็จะนั่งขึ้นแต่รถทั้งหมด ไม่มีผลไม้ นั่นเอามาหามาแล้ว
ตัวนี้นกชื่ออะไร
กาลัง
โอ้ยตัวใหญ่จัง
นานเต็มมาแล้วนะ
นกกาหัง